หากต้องมีการยื่นข้อมูลให้ UNSC พิจารณาอาจจะเป็นการล่าช้าและเปิดช่องโหว่ให้มีการโยกย้ายทรัพย์สินไปต่างประเทศก่อนคำตัดสินจริงอยู่ที่ว่าบุคคลที่กำหนดให้เข้าถึงทรัพย์สินภายใต้เงื่อนไขจำเป็นแต่ก็อยากให้คำนึงถึงกรณีดีด้วยค่ะท่านประธานสรุปว่าดิฉันคิดว่าพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายและแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงนั้นควรได้รับการพิจารณาให้ถี่ถ้วนโดยคำนึงถึงผลกระทบในทุกๆด้านไม่ว่าจะทางสังคมการเมืองหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมากไปกว่านั้นการที่เราจะปรับให้ไทยเข้ากับเวทีสากลนั้นจำเป็นอย่างมากที่ต้องมีความร่วมมือกันระหว่างประเทศและองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรไม่ว่าจะเป็นทั้งในระดับทวิภาคีพหุภาคีและให้ประเทศไทยเดินหน้าอย่างเท่าเทียมกันในเวทีโลกขอบพระคุณค่ะ เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันธิษณา ชุณหะวัณ สสแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครเขต2พรรคก้าวไกลค่ะขออภิปรายเรื่องมติของคณะรัฐมนตรีที่ขอเสนอร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายและการแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง ฉบับที่พ.ศ.จุดๆค่ะ ท่านประธานคะ จากที่ดิฉันได้เห็นในรายงานของการเสนอร่างพรบดังกล่าวนี้มีบางประเด็นและข้อคิดที่อยากจะขอหยิบยกขึ้นมาค่ะ 1. การสอดคล้องกับมาตรฐานสากลที่ระบุใน Anti-Money Laundering and Countering Financial Terrorism Financial Action Task Force หรือมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติที่เรียกว่า UNSC เกี่ยวกับอาวุธอานุภาพทำลายล้างสูง 2. มาตรฐานสากลนั้นมีความเข้มงวดในสภาวะที่มีภัยการก่อการร้ายแต่ก็ยังมีมาตรการยับยั้งปัญหาการค้าอาวุธและการปกป้องบุคคลจากข้อกล่าวหาที่เป็นเท็จ 3. ความโปร่งใสของหน่วยงานที่รับผิดชอบและปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ 4. นิยามของคำว่าก่อการร้ายและบุคคลที่เกี่ยวข้อง จริงอยู่ค่ะท่านประธานที่ทั่วโลกนั้นให้ความสำคัญกับปัญหานี้และดิฉันก็อยากให้พรบ ต้องถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือ ดิฉันก็อยากให้ระวังให้พรบไม่ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองต่อบุคคลหรือถูกมองว่าเป็นการเข้าข่ายหากเราต้องการที่จะทำให้ประเทศไทยขึ้นไปบนเวทีสากลโลกค่ะ ในด้านของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแน่นอนค่ะว่าต่างประเทศก็ต้องมองว่าการจัดการของปัญหาการฟอกเงินและการสนับสนุนการเงินแก่การก่อการร้ายนั้นเป็นเรื่องสำคัญต่อเสถียรภาพและความมั่นคงของประเทศชาติเพื่อความปลอดภัยภายในและมิให้มีปัญหาในการขยายข้ามพรมแดนค่ะที่ฉันอยากกล่าวถึงคือ Anti Money Laundering and Countering Financial Terrorism หรือ AML CFT ที่มีนโยบายในการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินและต่อต้านการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้าย ซึ่งก็ถูกนำมาใช้เป็นเกณฑ์มาตรฐานในการขยับและปรับให้พรบดังกล่าวนี้ สอดคล้องกับมาตรฐานสากลมากยิ่งขึ้น แต่เมื่อเราถึงพูดถึงการฟอกเงินนะคะและ terrorist financing หรือการสนับสนุนให้เงินในการก่อการร้าย ควรเข้าข่ายความผิดร้ายแรง และควรจะต้องวางกรอบความผิดให้ชัดเจน หรืออย่างน้อยก็อาจจะให้มีการศึกษา 21 หมวดของ Financial Action Task Force หรือ FATF ก็น่าจะเหมาะสม และถ้าโยงไปถึงปัญหาเรื่องอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง มติของ UNSC หรือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ และสนธิสัญญาระหว่างประเทศ ก็แนะให้มีการคว่ำบาตรทางการเงินค่ะ ที่จะเป็นทุนต่ออาวุธดังกล่าว ไม่ว่าจะมาจากช่องทางหรือกลุ่มไหนก็ตาม หากว่าผลกระทบของการฟอกเงิน และการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายนั้น จะทำให้การไหลเข้าออกทางการเงินระหว่างประเทศขาดสมดุล ยิ่งต้องมีการพึ่งพาปัจจัยภายนอก ซึ่งฉันหมายถึงนอกประเทศค่ะ ในระดับนานาชาติจึงอยู่มีเพียงไม่กี่ประเทศที่ไม่ได้รับการยอมรับในฐานะประเทศอาวุธอานุภาพร้ายแรง แต่เพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของประเทศไทยกับต่างชาติ ยิ่งต้องมีการไตร่ตรองถึงมาตรการที่จะรับมือและเจรจาโดยคงไว้ซึ่งความมั่นคงและความปลอดภัย ทั้งยังรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ตัวอย่างเช่น ประเทศมาเลเซีย เครือรัฐออสเตรเลียที่ใช้เป็นตัวอย่างในรายงาน ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีนะคะ แต่ก็ยังมีตัวอย่างจากนานาประเทศเช่นฝรั่งเศสหรือญี่ปุ่น ที่สามารถนำมาปรับใช้ได้เช่นเดียวกัน เนื่องจากมุ่งเน้นไปทางการประสานงานระหว่างหน่วยงาน และระหว่างประเทศให้เต็มประสิทธิภาพ โดยมีการแลกเปลี่ยนและคัดกรองข้อมูลให้ชัดเจน ใช้เทคโนโลยีเข้าร่วม และองค์กรอิสระเข้ามามีส่วนร่วมในการมอนิเตอร์ภายในกรอบที่ไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชนและตามหลักสากลค่ะ ในอีกมุมที่สำคัญภายในประเทศ อยากให้มีการคำนึงถึงความโปร่งใสของหน่วยงาน ที่จะต้องรับผิดชอบและการบูรณาการในการทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินสนง ปปง กระทรวงกลาโหม สำนักสภาความมั่นคงแห่งชาติ รวมไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นการสืบสวนรวบรวมหลักฐาน เพื่อพิจารณาก็ควรเข้าใจและปฏิบัติตามมาตรฐานสากลเช่นเดียวค่ะท่านประธานยิ่งไปกว่านั้น การสืบสวนเองก็ต้องมีความน่าเชื่อถือทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องยินยอมแสดงหลักฐานในทุกช่องทาง สื่อสารกับสาธารณะ พร้อมข้อมูลที่เที่ยงตรงเพื่อสร้างมาตรฐานให้หน่วยงานและสามารถให้บุคคลเข้าถึงทรัพย์สินที่ถูกระงับได้ตามข้อพิจารณาโดยอย่างยิ่งถ้าเป็นกรณีระหว่างประเทศ แน่นอนกรณีในประเทศก็เช่นเดียวกันค่ะ ตามที่ระบุไว้บุคคลที่กำหนดในมาตรา 6 มาตรา 7 และมาตรา 15 หรือบุคคลนอกเหนือจากที่มีความเกี่ยวข้องทางการเงิน อยากให้ระบุอย่างชัดเจนว่า กรองคำนิยามของคำว่าก่อการร้ายเปลี่ยนเป็นระบุว่าเป็นการกระทำที่เสียหายต่อชีวิตหรือทรัพย์สินเพื่อไม่ให้คำว่าก่อการร้ายเป็นประเด็นการเมืองทั้งภายในและภายนอกประเทศเช่นเกิดขึ้นมาแล้วในประเทศไทยและเป็นประเด็นที่ถกเถียงระหว่างประเทศว่าหมายถึงฝ่ายใดในเวทีต่างประเทศซึ่งอาจจะกระทบกับความสัมพันธ์ทางการทูตได้อย่างไรก็ตามดิฉันก็กังวลถึงข้อระวังอย่างหนึ่งค่ะคือผลกระทบจากโครงสร้างอำนาจค่ะท่านประธานถ้าถอดบทเรียนจากข้อพิพากษาระหว่างประเทศที่ผ่านมาการช่วยรักษาสมดุลการช่วยรักษาดุลอำนาจระหว่างมหาอำนาจนั้นสำคัญในคณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาติค่ะก็ต้องยอมรับว่ามีข้อตำหนินะคะเนื่องจากไม่มีตัวแทนหรือ representative จากภูมิภาคอื่นที่มีความเกี่ยวโยงกับปัญหาในภูมิภาคเขามามีบทบาทและมีอำนาจในการตัดสินใจในฐานะสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงซึ่งปัจจุบันมีอยู่เพียง5ประเทศแถม UNSC ยังสามารถให้กำหนดการผ่านมติของที่ประชุมที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนได้บนฐานการเมืองระหว่างประเทศที่อาจจะขัดกับผลประโยชน์ของสมาชิกถาวรท่านอื่นนะคะแล้วก็มีการปัดตกอย่างเช่นในกรณีปัดตก resolution นะคะโดยอัลจีเรียที่มีการยื่นไปให้หยุดยิงในประเทศปาเลสไตน์กับระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์นะคะการปัดตกโดยสหรัฐอเมริกาหรือในกรณีสงครามยูเครนนะคะที่รัสเซียโหวตไม่เห็นชอบกับการยุติยิงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไทยเราควรจะยึดต่อหลักสากลที่ชอบธรรมเป็นที่ตั้งแทนและคงรักษาไว้เพื่อประโยชน์ของความมั่นคงของประชาชนค่ะดังนั้นคำนิยามคำว่าก่อการร้ายอาจนำไปสู่ข้อพิพาททางข้อมูล เราเองจึงไม่ควรอ้างอิงตามมุมมองทางการเมืองแต่ให้ยึดกับหลักสิทธิมนุษยชนและสังคมตามสภาพความเป็นจริงก็น่าจะเหมาะสมมิฉะนั้นมันจะเป็นการเปรียบเสมือนกรณีสหรัฐกับปาเลสไตน์หรือรัสเซียกับยูเครนอย่างไรก็ดีดิฉันเห็นด้วยในประเด็นความคิดและข้อเสนอจากกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศโดยที่พิจารณาและมีความเห็นว่าร่างพรบเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมพรบป้องกันปราบปรามสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายและการแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงพ.ศ. 2559 เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถดำเนินการให้อย่างสอดคล้องตามข้อมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพอาทิเช่นกำหนดให้บุคคลที่ถูกกำหนดอาจร้องต่อสำนักงานปปงนะคะให้ UNSC หรือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติพิจารณาเพิกถอนรายชื่อตามมาตรา 7 และมาตรา 12 ของพรบที่ 1452 คศ 2002 และข้อมติลงโทษรายประเทศอาทิข้อมติ UNSC ที่ 1718 คศ 2006 ค่ะ เนื่องจากเป็นการ double check นะคะหรือว่าเป็นการตรวจสอบถ่วงดุลว่าผู้ต้องหาที่ถูกต้องบัญชีขึ้นบัญชี blacklist ไม่ได้ถูกกลั่นแกล้งทางการเมือง หรือถูกขึ้นบัญชีอย่างไม่ชอบธรรมในการที่ให้คณะมนตรีความมั่นคง แต่มีควรข้อระวังอย่างที่ฉันเอ่ยเบื้องต้นค่ะในการรวบอำนาจของ UNSC หรือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ซึ่งไม่มีความสมดุลและไม่มีผู้แทนของทุกทวีปในสมาชิกถาวรหรือ P5 member นะคะและเป็นประเทศแค่สหรัฐอเมริกา รัสเซีย ฝรั่งเศส สหราชอาณาจักรและจีน โดยไม่มีผู้แทนที่มีอำนาจในการปัดตกหรือวีโต้ในมติที่ประชุมของ UNSC ที่มาจากทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือทวีปที่เราอยู่กันนะคะในแอฟริกาหรือตะวันออกกลางก็ไม่มีผู้แทนนะคะและดิฉันก็เห็นด้วยว่าการรับฟังความคิดเห็นออนไลน์นั้นเป็นเรื่องที่ดีแต่มีข้อกังวลในด้านของการดำเนินการเนื่องจากหากต้องมีการยื่นข้อมูลให้ UNSC พิจารณาอาจจะเป็นการล่าช้าและเปิดช่องโหว่ให้มีการโยกย้ายทรัพย์สินไปต่างประเทศก่อนคำตัดสิน จริงอยู่ที่ว่าบุคคลที่กำหนดให้เข้าถึงทรัพย์สินภายใต้เงื่อนไขจำเป็น แต่ก็อยากให้คำนึงถึงกรณีดีด้วยค่ะ ท่านประธานสรุปว่าดิฉันคิดว่าพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายและแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงนั้น ควรได้รับการพิจารณาให้ถี่ถ้วนโดยคำนึงถึงผลกระทบในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะทางสังคม การเมือง หรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มากไปกว่านั้นการที่เราจะปรับให้ไทยเข้ากับเวทีสากลนั้นจำเป็นอย่างมากที่ต้องมีความร่วมมือกันระหว่างประเทศ และองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรไม่ว่าจะเป็นทั้งในระดับทวิภาคีพหุภาคี และให้ประเทศไทยเดินหน้าอย่างเท่าเทียมกันในเวทีโลกขอบพระคุณค่ะ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมจอจานเอกราชอุดมอำนวยผู้แทนคนดอนเมืองพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับผมขออนุญาตนะครับอภิปรายนะครับ เกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติมาตรการป้องกันและสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายปัญหานะครับในการ ที่ผมตั้งข้อสังเกตที่ลุกขึ้นอภิปรายวันนี้ครับท่านประธานผมขออนุญาตซึ่ง แน่นอนว่าคณะมนตรีนะครับความมั่นคงแห่งสหประชาชาติโดยมติคณะมนตรีเนี่ยเขามีเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการสนับสนุนทางการเงินและการก่อการร้ายนะครับข้อมติที่1267ข้อมติที่1373ข้อมติที่1452ข้อมติที่1617และข้อมติที่1904นะครับก็เลยเป็นที่มาในการออกพระราชบัญญัตินี้แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับท่านประธานกฎหมายนี้ก็เกิดการปัญหาของการบังคับใช้อยู่หลายประการนะครับประการแรกนะครับท่านประธานก็คือเรื่องของความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ในการความผิดฐานสนับสนุนทางการเงินแก่ผู้ก่อการร้ายนะครับแล้วก็คือว่าใน ความผิดฐานการเตรียมการเพื่อก่อการร้ายตาม มาตรา 135/2 นะครับในอนุ2เนี่ยของกฎหมายอาญาเนี่ยเขาบอกว่าผู้ใดสะสมกำลังอาวุธหรืออาวุธในการจัดหานะครับหรือรับฝึกการก่อการร้ายการตะเตรียมการอื่นใดหรือการสมคบเพื่อการก่อการร้ายเนี่ย นะครับ ซึ่งต้องระวังโทษจำคุกนะครับตั้งแต่2ปีถึง10ปีนะครับปรับตั้งแต่ 40,000 ถึง 200,000 บาทนะครับซึ่งกับความผิดฐานการสนับสนุนทางการเงินตามมาตรา 25 ที่เราในร่างนี้เป็นแก้ไขเข้ามาเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของที่กำหนดเอาไว้ก็จะเห็นว่าสัดส่วนของโทษนะครับทั้ง2อย่างแล้วก็องค์ประกอบภายนอกของการกระทำความผิดมีลักษณะที่ทับซ้อนกันนะครับในเรื่องของการจัดหาและรวบรวมทรัพย์สินเพื่อการก่อการร้ายซึ่งการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายและเหตุการณ์ที่เกี่ยวเนื่องเนี่ยในความผิด2ฐานดังกล่าวข้างต้นเนี่ยมันทำให้ อาจจะเกิดลักษณะของการที่ไม่เฉพาะเจาะจงนะครับก็คือมัน กฎหมายอาญาเนี่ยบอกมีโทษหนักกว่าแต่ว่ามาตรา 25 เนี่ยมีโทษที่มันลักษณะเบากว่าปัญหาก็คือว่ามันจะเกิดเรื่องของการต่อรองในการเรียกรับผลประโยชน์หรือไม่นะครับประการที่2ครับท่านประธานก็คือเรื่องของ คำว่าการ ในวรรคนะครับเรื่องของการที่มีการจัดรวบรวมทางการเงิน และแพร่ขยายหรือการดำเนินการ นะครับใดๆนะครับกิจกรรมใดๆตรงนี้ครับมันค่อนข้างที่กว้างมากนะครับผมก็เลยคิดว่าการที่จะเขียนไปเลยว่าการดำเนินการใดๆเนี่ยมันจะต้องมีลักษณะนะครับความชัดเจนแน่นอนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการตีความบังคับใช้อย่างไรก็ดีครับท่านประธานเมื่อรวบรวมนะครับและการปัญหานะครับของการ ที่ใช้นะครับในการบังคับกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับจึงผมคิดว่าควรจะบัญญัตินะครับไปให้ครอบคลุมถึงเรื่องของการที่ให้พักพิงการหลบซ่อนต่างๆด้วยนะครับอันที่3เนี่ยครับก็คือเรื่องของ บทกำหนดโทษนะครับซึ่ง การก่อการร้ายเนี่ยเป็นปัญหาที่สร้างผลกระทบรุนแรงใหญ่หลวงนะครับก็ทำให้เกิดความเสียหายนะครับแน่นอนว่ากฎหมายเนี่ยจะต้องเข้มเป็นพิเศษนะครับก็จึงมีข้อเสนอแนะนะครับว่าควรจะมีการปรับอัตราโทษนะครับให้มีความรุนแรงมากกว่านี้นะครับเพราะว่าเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ย มันโทษมันมีความไม่สอดคล้องต่อเนื่องนะครับก็อาจจะทำให้เกิดความลักลั่นในการบังคับใช้ได้นะครับท่านประธานเพราะฉะนั้นผมก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะครับทั้ง3ประเด็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบังคับใช้บทโทษนะครับที่มีความลักลั่นกันนะครับแล้วก็นี่ตัวปัญหานิยามนะครับ ในเรื่องของการดำเนินการรวบรวมทรัพย์สินนะครับด้วยประการใดๆนะครับตรงนี้ก็ติดนิดนึงนะครับแล้วก็เรื่องของบทลงโทษที่น้อยจนเกินไปนะครับแต่ว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยแน่นอนว่ากฎหมายฉบับนี้มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องถูกไปพิจารณาแล้วก็คิดว่านะครับน่าจะเป็นเครื่องมือนะครับที่จะช่วยสนับสนุนให้ ตามมาตรฐานสากลที่จะได้ไปบังคับต่อไปก็ อภิปรายเพียงเท่านี้ครับท่านประธานขอบพระคุณครับ